กราบนมัสการท่านพระครูวินัยธรพยัคฆ์อรุณปัญญาพโล วันนี้พวกเราจะมาเสนอ เรื่องเครื่องปั้นดินเผา ชุมชนบ้านหนองบก มีสมาชิก สามรูปดังต่อไปนี้หนึ่ง สำอันพระศิววงศ์มูลสารสองสามเณรอนุชา วาริน และสามกับผมสามเณรมงคลจันทสิงห์ขอเชิญ พบ กับเครื่องปั้นดินเผาข้างในนะครับ สัมผัสได้ตัวแม่อะไรได้หรอ สัมผัสได้ตัวแม่
พ่อใหญ่เพิ่นก็เป็นอันไอ้ที่เพิ่นหุ่นนั่งอยู่น่ะนะ เพิ่นก็เป็นพ่อตั้งแต่สมัยแต่ก่อนนี่
อ๋อ
เพิ่นก็ไปเรียนมาแต่ราชบุรี
อืม
ไปเรียนจบ มาแต่ราชบุรีแล้วเพิ่นก็เลยกลับมาบ้านเฮามาสอนพวกไทบ้าน
อ๋อแปลแปลว่าเพิ่นในเฮ็ดก้อนหมู่ในบ้านเฮานี่
เฮ็ด แม่นมีเพิ่นนั่นล่ะมาก่อตั้งก่อนหมู่เฮ็ดก่อตั้ง
เฮ็ด เฮ็ดมาจักปีอยู่แม่ประมาณนับได้
ปีละฮะ
เจ็ดสิบถึงบ่
ถึงแล้วเนาะพ่อใหญ่เราก็ได้ คันแม่นเราหยังเราก็แปดสิบกว่าเก้าสิบก็ได้นะ เราก็เฮ็ดมาตั้งแต่
ปัจจุบันนี้ก็เฮ็ดเรื่อยๆแม่นบ่
แม่นก็มาสอนให้ ไทบ้านนี่เป็นเบิดคน ไทบ้านก็ได้วิชาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากญ้อนเพิ่นติ เพิ่นมาแต่ราชบุรีพู้นเพิ่นมาสอนให้
แสดงว่าเป็นผู้ เป็นผู้ต้นตำรับ
แม่นอันนี้ลูกชายเพิ่นก็เลยมาเฮ็ด
ต้นตำรับก็ว่าได้
ต่อเติมขึ้น
สารงานต่อเนาะ
พ่อใหญ่นี่ล่ะเพิ่นก็มาต่อเติม เพิ่นก็เฮ็ดหลายอย่างกว่าพ่อบาด เฮ็ดงานวัดงานหยังนำจั่งซี้นะ
พอกันแห้งน้อยลงเนาะ
แม่น
คุณจะสารต่อ
ก็เสียคือกันพ่อนี่
โอ้
เสียแบบเดียวกันเลย บ่ได้ป่วยบ่ได้เป็นหยังเลย
เบิดอายุใครซื้อเนาะ
มานั่งมานั่งเซาพักอยู่นี่ มีนักเรียนมาสี่คน มีเด็กๆมาเพิ่นก็เฮ็ด เพิ่นก็เฮ็ดให้สอนให้ มานั่งพักอยู่นี่ไผล่ะว่าเพิ่นป่วย ไปโรงพยาบาลก็บ่ได้ เพิ่นก็ได้สอนนี่ล่ะนักเรียนเฮ็ด เพิ่นก็เฮ็ดจบนี่ล่ะเพิ่น ถ้ามันมีเสียงนี่มันก็สิ
ดูง่ายแน่เนาะ
ได้เบิดยินเบิดแน่หั่น
เป็นเสียงเพิ่นแน่นอนหรือเสียงเสียง
บ่เสียงเรื่อง เพิ่นก็เฮ็ด อยู่ทางใน กระถาง ก่อนที่แรกเฮ็ดกระถาง กระถางเฮ็ดพวกของวัด ได้ พวกกระเบื้องเพิ่นเฮ็ด
อืมเฮ็ดโน่นสูงโอ้เฮ็ดโน่นต่ำก่อนเนาะ ก็จังมาโน่นเป็นโคกเป็นหยัง
เฮ็ดกระถาง กระถาง ขายส่ง กระถางแล้ว คนก็ว่ามันยากกระถางนั่นพวกเฮ็ดนำนี่ก็ดี
อืม
เขาก็บ่เฮ็ดให้มีอันคนมาสั่งอยู่
มีลูกมือหลายบ่อยู่
หลายอยู่
ลูกมือ
ก็ลูกเต้านี่หลายเฮ็ดนำ
เต่าร้านร้านคุณเลยหลายเนาะ
แม่น ขยายออกลูกเพิ่นก็อยู่ เพิ่นก็อยู่มุมหันบัดนี้พ่อใหญ่ ขยายออกไปอยู่หัน
ขยายสาขา
สาม สี่คนลูกเฮ็ดนำ พ่อใหญ่แล้วก็
เมื่อเมื่อเรื่องเฮ็ดได้หลายบ่อยู่
สามร้อยหน่วย หก เดี๋ยวนี้หันมาเฮ็ดโคก แต่ก่อนเฮ็ดกระถางอยู่กระถาง ขายยากเดี๋ยวนี้ ขายได้มีเจ็ดมี คนมารับซื้อ
จำหน่ายนี่ปลูกใหม่เลยบ่ครับ
เอ๊ะ ห้าสิบก็มี แล้วแต่เขาสิสั่ง เขาว่าอยู่นั่นขายดีเฮ็ดอยู่นั่นเด้อ เฮ็ดให้เขา เตาหนึ่งมัน มีเฮ็ดได้สามพันกว่าหน่วย
ปั้นแล้ว
ปั้นแล้วบัดนี้มันแห้ง
ตากแล้วเนาะตาก
ตากไว้ ไว้แล้วบัดนี้แห้งพอเตาเขาก็เฮ็ดออก เตาเฮ็ดออก สาม ออกอาทิตย์หนึ่งพอดีไว้ให้มันเย็นแห้งแน่มันอ้วน มาแต่แถว เขามาส่งแถวฝั่ง ไก่
สั่งสั่งเข้ามา
แม่นสั่งเขามาเป็นรถ สิบล้อเขา ยาก
ต้นตำรับ
แม่น
แต่ที่แรก
แม่น ต่อจากพ่อเพิ่นสานจากพ่อเพิ่นมา มาเฮ็ด
รุ่นต่อรุ่น รุ่นต่อรุ่น
บัดนี้ก็ลูกที่มาต่อ
ไอ้รุ่นที่ไหนล่ะปัจจุบันเฮานี่
ลูกบ่ ที่ห้าที่หก
เราใช้วิธี เร่งเราก็ดูถ้าเราบ่เร่งเราก็ไว้ให้แห้งเราก็จั่งลอกออก ค่อยออกมานะแต่ว่านี่ แบบมันบ่หลายอัน ใช้ใช้ ที่ดูด วิธีดูดขึ้นมา บัดเราก็จั่งไปอบใหม่ ค่ะถ้าแบบมันหลายอันเราก็ไว้ เขาสิอบเขาก็เอากำไรต่อบาทแต่ว่าเจ้าสิไปขายนำใดก็ตามเจ้าแต่ว่าต้องเอากำไรหลายเพราะว่าเขามีเงินเขาคือบ่นั้นเขาต้องให้เขาติด เขาก็เอากำไรแต่ว่าบ่สิบบาท แต่ว่าเงินเขาเขาจ่ายให้แต่พ่อค้านี่ต้องขายแล้วก็จ่ายเขาพ่อค้าคือเอากำไรเขาต้องไปจ่ายเขาเพราะว่าเขาบ่ซื้อต้องไปจ่ายเขา
เขาเหมา
แม่
เวลาปั้นแล้วนี่ นำไปจั่งใดไปอบต่อ
ปั้นแล้วเอาออกมาผึ่งลมก่อน
ประมาณจักมื้อ
ผึ่งลมให้แห้งคือถ้าแห้งมันจะเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ
เป็นสีขาว
ค่ะ
นำไปอบ
กันเป็นสีขาวแล้วบัดนี้ก็ เอาไปรวบรวมให้มันครบจำนวนให้มันพอเตาคือเตาหนึ่งสิประมาณอยู่สี่พันใบ คือเราปั้นครบสี่พันใบเราจึงถึงจะเข้าเตาอบ จะมีสามรุ่นมีครกใหญ่ครกกลางมีสี่รุ่นครกใหญ่กลาง น้อยแล้วก็จิ๋ว สี่รุ่น
เราเวลาอบใช้เวลาอบนี่โดนปานใด
อบนี่ ประมาณ คือเอาเข้าเตาแล้วก็สิอุ่นไว้สามคืนแล้วก็ถึงเปิดไฟใหญ่ คือเราอุ่นไฟไล่ค่อยไล่ไอน้ำออกเบิดบัดเขาจึงจะใส่ไฟใหญ่ ใส่ไฟใหญ่แล้ว สี่สิบแปดชั่วโมง จั่งซี้
สองมื้อ
คือเบิดสองสองมื้อ
พอพอเสร็จแล้วก็
ก็ปิดเตา
ปิดเตา
ปิดเตาแล้วก็เอาไว้อีกสี่มื้อ
จั่งเอาออกได้
จั่งจั่งออกจากเตา ค่ะเอาไว้ให้เย็นสี่สี่มื้อจั่งเอาออกจากเตาได้ พอออกจากเตาเราก็จะมาคัดเกรด คัดเกรดแล้วก็ ส่งให้พ่อค้าคนกลางพ่อค้าที่เขามารับซื้อเขาจะเหมาเอาเบิด
อ๋อเหมาไปขายต่อ
คือมีเท่าใดเขาเหมาเบิด ก็สิมีเกรดหนึ่งเกรดสองคือเกรดหนึ่งพวกพ่อค้าคนกลางคือเกรดสองก็มีอีกพ่อค้าที่มาซื้อเกรดพวกเกรดสองไปขายอีก มีสองเกรด